นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพลายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลกกบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพลายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลก กบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ตาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลกกบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ตาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลก กบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลกกบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุ พุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพลายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลกกบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายตาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพลายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลก กบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลกกบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากหน้าร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายจงละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละลายละลายละลมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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  นะผายโมผายพุทธผายตาผาย ยะผายวิญญาณทั้งหลายจงละลายจงกระจัดกระจาย ผายละลายกระจัดกระจาย ออกจากหน้าร้านอิ่มอร่อย ด้วยนะโมพุทธยะยะตาพุทธโมนะ นะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผายวิญญาณทั้งหลายที่สั่งมาจงละลายกลักลาดกระจายละลาย ไปกับสายลมให้หมดให้สิ้นด้วยนะโมพุทธยะนะผายโมผายพุทธผายทาผายยะผาย ผายพุทธเมตตาผายด้วยนะโมพุทธยะ ผาย ซ้ายผายขวาผายหน้าผายหลัง พระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมประการเท้าจตุโลก กบาดาล เท้าภูทเวสสุวรรณ จงละลายกระจายวิญญาณทั้งหลาย ออกจากหน้าร้านไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะอิกะวิติละลุมละลายกระจัดกระจายด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ วิญญาณทั้งหลายที่ส่งมาจงละลายกระจัดกระจายออกจากตาร้าน ไปให้หมดสิ้นด้วยนะโมพุทธยะยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะจะภะกะสะ นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์วิญญาณทั้งหลายทั้งละลายกระจกระจายด้วยนะโมพุทธายะออกจากหน้าร้านไปไปเกิดละละละลายละลมละลายกระจกระจายด้วยนะโมพุทธายะ สาธุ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 
นะเปิดซ้ายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชมนมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดซ้ายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชมนมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดซ้ายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชุมนุมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดสายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชุมนุมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดสายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชุมนุมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดซ้ายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชมนมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดซ้ายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชมนมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดซ้ายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชมนมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า นะเปิดสายโมเปิดฝา พุทธเปิดหน้า ทาเปิดหลัง ยะเปิดเงิน เปิดทองเปิดข้าวของเงินทองไหลมาเทมา นะมะพะทะ กะสะ อิติ วิติ เงินทองไหลมาเทมาลูกค้าเข้ามาอาคัสสาอิเออิมามาอุมาเมมาอุมาพ่อมา ลูกค้าเงินทองไหลมาเทมาอุมาแม่มา อุมาพ่อมานะชาเลติเลตินะชาเทวดาชมนมอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมา เฮงเฮงรวยรวยปังปังลูกค้าเข้ามาซื้อซื้อซื้อกิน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  ปังปังรวยรวยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลูกค้าเข้ามาได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาอาคัจฉาอิเออิมามาอุมาแม่มาอุมาพ่อมาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเจริญเจริญนะโชคดีจ้าเจริญพรจ้า